สวัสดีจ้าโคกหนองนาฟาร์มฮักใบบุญค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังอยู่คอกหมูค่ะ กำลังสิเกลือหมูเกลือไก่เกลือปลาเด้อ สิมาบอกวิธีการเฮ็ด อาหารให้คุณหมู ให้ ปศุสัตว์ของเราเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นสุขภาพดีเนาะค่ะ แล้วก็ลดต้นทุนของเราพร้อม อันนี้ก็เป็น ต้นกล้วยค่ะ สับมาแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบักอือค่ะ ฟักทอง ลูกที่มัน คือไม่แข็งแรงอะค่ะ เราก็เลือกออกมาเนาะ เพราะเครือหนึ่งเราสิได้ใช้บ่เกินแบบ3ลูก อันนี้ก็มะละกอจ้ะ บักหุ่ง สับทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเด้อ ก็สิมี กากน้ำตาลจ้ะ อันนี้ก็คือผสมน้ำแล้วเนาะ บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง เพราะให้มันนัวๆ ก็มีอะไร มีเกลือจ้ะ เกลือกะพอนัวๆคือกันค่ะ บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวสิเค็ม คนให้เข้ากัน เห็นบ่ เห็นบ่ ลองซิมเบิ่งบ่ หวานปลาแรมค่ะ นี่ละเฮ็ดเอา ซิมเอาโลด ยังบ่แล้วเด้พี่น้อง ใส่รำด้วยจ้า อัตราส่วนนะจ๊ะ แล้วแต่เจ้าเลยจ้ะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมี สารอาหารให้ครบถ้วนเนาะ วันนี้เรามีอีหยังอีกเนาะ นี่ล่ะค่ะ ซ้ำนี่ คน กินได้คือกันเบิดค่ะ สิเป็นหมู เป็นงัว เป็นไก่ เป็นปลา ส่วนใหญ่ปลานี่สิได้กินเศษจากไก่กับหมูค่ะ ให้เหลือเพิ่นพู้นแหล้ว อึบ อึบ เข้ากันแล้วจ้ะ ถึงเวลาที่จะให้อาหารแล้วนะจ๊ะ มาค่ะ ไปค่ะ ก่อนให้อาหารก็ต้องทำความสะอาดคอกกันนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดี อึ๊บ ไปแม่น้ำ อันนี้เอาไว้ให้ปลานะคะ เป็นเศษอาหารจากหมู แป๊บหนึ่งแม่ แป๊บหนึ่ง ทำความสะอาดก่อน ใจเย็นจ้ะ ใจเย็นหญิงได้กินแน่ๆจ้ะ อ้าว อาหารที่เราคลุกนะคะ ก็ต้องให้หลายแล้วจ้ะ เพราะว่าคันมันหลายหลายเพิ่นกระดุดถิ่มซื่อๆ อย่าเสียงดังหญิง ผสมหัวอาหารให้เพิ่นนำแน่ได้จ้ะ เพราะว่าหัวอาหารนี่เขาจะมีโปรตีนสูงเนาะ 18% คลุกคลุกให้เข้ากันค่ะ ถ้าไม่คลุกนะ นางก็สิกินแต่หัวอาหาร เอา แซ่บๆ นี่ หันมาทางพี้เพิ่นเบิ่งหน้าดู โอ้ พุ้นน่ะ โตใหญ่คักพี่น้อง อายุ 1 ปีนะคะ ชื่อแม่น้ำ ให้ลูกมาแล้วคอกหนึ่ง แปดตัว ตอนนี้นางก็ตั้งครรภ์อยู่นะจ๊ะ อย่าว่าฉันเด้อ ฝากไว้ด้วยนะคะ การเฮ็ดอาหารให้สัตว์ อย่าไปซื้อหัวอาหารหลายค่ะ คันเฮาขยันเฮ็ดให้เพิ่นกิน ในสวนเฮาก็มี อะหยังในสวนเฮาก็ได้ค่ะ ได้เบิดเป็นผัก แต่ว่าต้องปลอดสารเด้ แซ่บบ่แม่ แม่น้ำ แม่น้ำ เบิ่งเพิ่นดูจ้ะ Say hi Say bye bye ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นคอกให้อาหารเด้อ น้ำ ส่วนคอกขี้เพิ่นก็สิอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้ไม่เหม็นนะคะ ถ้าได้กลิ่นคือเราเอาน้ำหมักค่ะ มาราด น้ำหมักจุลินทรีย์จ้ะ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นขี้ที่แห้งแล้วก็เอาไปใส่ถุงไว้ เอาไว้เตรียมเพื่อจะไปใส่พืชที่เป็นหัวจ้ะ ตระกูลหัวทั้งเบิด หมูหัว วัวใบ ไก่ขน เพิ่นว่าจังซั่นเด้พี่น้อง บ๊ายบายแม่น้ำ แล้วเฮาก็มาไปคอกไก่เด้อบาดนี้ มีไก่อยู่เจ็ดโต ลูกชายกินมื้อละสี่หน่วย สิได้ไข่จักหน่วยแต่เบิ่งนะ ตึกตึก หนึ่ง สอง สาม เออ อันนี้คือเศษอาหารจากไก่เด้อจ้ะ ให้ปลากับหอยค่ะ ในกระชังนี่ล่ะค่ะ สิพาไปเบิ่งอาหารสัตว์อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่มีโปรตีนสูงสูง มา มา ตรงนี้ก็เป็นกระชังเลี้ยงแหนแดงนะจ๊ะ เพราะในคลองเรามีปลาเยอะค่ะ เราก็ต้องแบบว่า กักแหนแดงไว้ บ่ให้ปลากินหลาย ก็คอยตักออกมา ขยายด้วยค่ะ ขยายแหนแดงค่ะ เทิงปลากินแน่ ขยายแน่ค่ะ มีอีกคลองหนึ่งฝั่งนู้นค่ะ ปลาไม่เยอะก็ขยายแหนแดงได้ อันชิ้นสุดท้ายนะคะพี่น้อง งัวค่ะ อาหารวัวกะอันเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่างัวกะสิใส่ฮำหยาบเด้อจ้าเด้อ